สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด จานคู่ขาธรรมดามานะคะ ตัวนี้เครื่องหยอดข้าวโพดจานคู่สองขานะคะ สองแถวขาธรรมดามานะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดสองขา ขาธรรมดามานะคะ แบบจานแหวกนะคะ ตัวนี้ ดูคานเป็นคานสองชั้น ความกว้างของคานก็คือ1 เมตรนะคะ ดูกงจักรดูกงจักรนะคะกงจักรอยู่ด้านหน้านะคะ ดูนะคะ กงจักรนี้แบบใหม่ใส่เล็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ กันของยานะคะ ตัวนี้นะคะ ดูจานแหวกขานะคะ ดูขาแหวกนะคะ ดูขาแหวก จานที่แหวกเป็นจานใบขี้เมา14 นิ้วนะคะ ขากบ ดูขากบมีสองขานะคะ กบขาแรกไม่ลงก็กบขาที่สองต่อนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูระหว่างร่อง จากร่องหนึ่งมาหาร่องหนึ่งนะคะ ระหว่างร่องหนึ่ง65 เซนนะคะ ตัวระหว่างร่องนะคะ คือ65 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะดูเลยรอบนะคะ ดูถังนะคะ ถังข้าวโพดนะคะ ถังข้าวโพด ถังข้าวโพดจานที่อยู่ในถังข้าวโพดนี้ ตัวนี้จะเป็นจานสี่หุนนะคะ จานสี่หุน ต้นข้าวโพดจะลง2 เมตร ระยะห่างของต้นก็คือ20 เซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจาน3 หุนครึ่งไปให้นะคะ จาน3 หุนครึ่งนี้ข้าวโพดจะลงทีละ1 เมตรนะคะ ระยะห่างของต้นก็คือ15 เซนนะคะ ระยะห่างของต้นคือ15 เซน ถังปุ๋ยนี้เป็นถังสแตนเลสนะคะ เป็นถังสแตนเลสนะคะ ดูในถังปุ๋ยนะคะ ตัวนี้เป็นถังสแตนเลสนะในถังปุ๋ยนะคะ ตัวนี้ถังปุ๋ยนี้ใส่ได้ประมาณ25 กิโลนะคะ สั่งได้ประมาณ25 กิโลนะคะ ขอบคุณลูกค้า อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามากนะคะ ที่สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวจานคู่ ขาธรรมดามาคะจานตัวนี้จานแหวกเป็นจานใบขี้เมานะคะ จานแหวกนะคะ ตัวกงจักรเป็นตัวทำงานนะคะกงจักรนี้แน่นหนา ดูโซ่โซ่ก็แบบดีนะคะ เยี่ยมหมดนะคะ ดูโดยรอบนะคะ สนใจก็ทักมา 094-469-9224 นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ มีของสต็อกไว้เต็มโกดังค่ะ ไม่ต้องห่วงสั่งปุ๊บ ส่งให้ได้ทันทีไม่ได้รอนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้าอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ